สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเส้นทาง Tour of Thailand ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแรกที่จะเป็นการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบ Tour of Thailand ปีนี้มีการแข่งกันถึง หก stage รับรองว่าแต่ละ stage นี่มีความเข้มข้นเจ้มจนอย่างแน่นอนนะโดยนักปั่นทีมชาติไทยของเรา และทีมไทยคอนติเนนตัลจะลงการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบในปีนี้ และมีทีมหลาย ๆ ชาติที่เข้ามาร่วมสนุกแข่งการแข่งขันกัน เดี๋ยวเราไปดูว่าแต่ละ stage มีอะไรกันบ้าง ใน stage ที่ หนึ่ง จะแข่งกันในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับในวันที่ หนึ่ง ระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะครับใน stage ที่หนึ่งนะมาดูโปรไฟล์ของสนามจะเป็นการปั่นกันเป็นวงกลมนะครับในระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตรนะครับโปรไฟล์วันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ที่มีทางเนินสลับกับลูกคลื่นนะน่าจะเป็นทาง rolling นะครับถ้าใครเคยไปจังหวัดกาญจนบุรีก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเนินแบบขึ้นขึ้นลงลงครับที่ไม่ชันมากเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นการวันแรกน่าจะจบเป็นการ bunch sprint ของกลุ่ม sprinter ในวันนี้นะครับ ใน stage ที่ สอง จะปั่นจากกาญจนบุรีไปถึงพระนครศรีอยุธยา ระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโล ใน stage ที่สองนะครับจากกาญจนบุรีไปถึงพระนครศรีอยุธยาระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรนะครับระยะทางวันนี้ตอนแรกนี่น่าจะเป็นการไต่เนินกันระยะนะครับก็จะเป็นการ break away และหาจุด ไอ เอส ตั้งแต่แรกๆของกลุ่มที่ต้องการเวลานะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายน่าจะเป็น bunch sprint เหมือนกัน โอกาสในการ break away นะค่อนข้างจะเร็วเกินไป ผมมองว่าใน stage ที่ สอง อาจจะมีการชิง ไอ เอส ที่ หนึ่ง และ ไอ เอส ที่ สอง นะครับก็ก็มารวบใน ไอ เอส ที่ สาม และตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร น่าจะเป็นรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ และก็สามารถเก็บแบบ bunch sprint หรือการ sprint หน้าเส้นในวันนี้นะครับ ใน stage ที่ สาม จะปั่นจากพระนครศรีอยุธยาไปถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในวันที่ สาม เมษายนนะครับ ระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ stage ที่ สาม พระนครศรีอยุธยาไปถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ระยะทางทั้งสิ้นนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร น่าจะเป็น queen stage ของวันนี้นะ เป็นการไต่เขาใหญ่จากฝั่งปากช่อง ใครที่ชอบความมันและท้าทาย รับรองว่าอยากสนุกต้องไปดูที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ รับรองว่าเป็น stage ที่มันอย่างแน่นอนนะ เป็น queen stage ใน stage ที่ สาม นะครับ คนที่เป็นสายเขา รับรองว่าออกวันนี้แน่นอนนะ ระยะทางทั้งสิ้นสำหรับระยะทางนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร และช่วงสุดท้ายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จะเป็นการไต่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วันนี้รับรองว่าตัว จี ซี ต้องทำเวลาต้องดูคุมเกมให้ดีเพื่อจะไม่พลาดในวันนี้ที่เพราะรายการแข่ง หก stage เนี่ยการพลาด หนึ่ง stage นี่กลายถึงว่าคุณต้องทำงานหนักใน stage ต่อไป รับรองว่าวันนี้มันอย่างแน่นอน และมีการชิงเสื้อ เค โอ เอ็ม ในวันนี้เนี่ยในเนินแรกนะครับ ใน stage นี้ครับตัดสินกันใครที่ขึ้นเนินได้ไวและ ห้า กิโลเมตรสุดท้ายลงได้ไวนะครับ คนนั้นมีสิทธิ์ที่จะเก็บ stage ในวันนี้ และขึ้นเป็นผู้นำเวลารวมในกลุ่มของผู้นำเวลารวม จี ซี นะครับ stage นี้เรียกว่าเป็น stage ที่สำคัญมากๆนะครับ ใน stage ที่ สี่ จะปั่นจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปถึงอรัญญประเทศนะครับในวันที่ สี่ เมษายนนะครับระยะทางทั้งสิ้น สองร้อยสาม กิโลเมตรเรียกว่าเส้นทางนี้ไกลจริงๆนะฮะ ระยะทางทั้งสิ้น สองร้อยสามจุดสองศูนย์ กิโลเมตร เรียกว่าเป็น stage ที่ยาวที่สุดใน Tour of Thailand ในปีนี้นะฮะ stage เนี่ยเป็นการเปิดออกมา มีการเก็บ เค โอ เอ็ม อยู่ สอง จุดนะฮะ แล้วการลงเขาที่ไว แต่การลงเขาที่ไวในตอนจังหวะตรงเนี้ยอาจจะโดนรวบจนถึงจุด ไอ เอส ที่ สอง เพราะว่าการจะ break away จาก แปดสิบ กิโลเมตร ไปถึง สองร้อย เมตรเนี่ย ผมว่ามันไกลเกินไป รับรองว่าจะต้องมีการเก็บกลุ่ม break away ในถึง S ที่สองนะฮะ แล้วก็อาจจะมีการ ไล่ไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรสุดท้าย แล้วก็รวมกลุ่ม และแน่นอนอาจจะเป็นการ bunch sprint break away ไม่น่าจะรอดในวันนี้ ใน stage ที่ ห้า จากอรัญญประเทศไปจันทบุรีในวันที่ ห้า เมษายนระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร และสำหรับ stage ที่ ห้า นะครับอรัญญประเทศไปจันทบุรีนะครับ stage นี้เรียกว่าเป็น stage break away อย่างแท้จริงนะครับ จะเป็นการไต่ขึ้นเนินนะครับ ตั้งแต่ระยะ ยี่สิบ กิโลเมตร จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เรียกว่าใครไต่ได้ไวแล้วเก็บจุด ไอ เอส ไปเรื่อยๆ และช่วงสุดท้ายลงเขาได้ไว อาจจะมีกลุ่มเล็กๆนะพยายามจะ break away แล้วก็ได้ stage ใน stage นี้ครับ ใน stage ที่ ห้า เรียกว่านักปั่นที่มีสไตล์ break away เนี่ยจะสามารถเก็บ stage นี้ได้ ใน stage ที่ หก จากจันทบุรีถึงระยองนะ ในวันที่ หก เมษายนครับ ระยะทางสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร และ stage สุดท้ายนะ จากจันทบุรีไปถึงระยอง ระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ กิโลเมตร ระยะทางวันนี้น่าจะเป็นสนามที่สนุกอีกอีกสนามนะ เพราะว่าจะเป็นการ rolling นะครับ อาจจะมีการชิงจุด ไอ เอส สำคัญสำหรับ sprinter หรือผู้ที่ต้องการเสื้อเจ้าความเร็วนะฮะ ก็มี เค โอ เอ็ม มี สอง จุดนะครับ ให้เก็บคะแนนนะฮะ วันนี้น่าจะมีการพยายามเบรกออกมาจากหลายๆกลุ่มนะครับ และช่วงสุดท้ายจากระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรเนี่ย เรียกว่าจังหวะตรงเนี้ยอาจจะมีการ break away กลุ่มย่อยเพื่อไปเก็บ stage นะครับ ต้องลุ้นกันว่าระยะทาง gap ที่เหลือประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรไม่ถึงนะ จะมีการ break away กลุ่มเล็กๆสามารถเก็บ stage ได้หรือไม่นะครับ เรียกว่าเป็น stage ที่น่าสนใจอีก stage ใน stage ที่ หก เป็น stage สุดท้ายของ Tour of Thailand ขอขอบคุณภาพประกอบจากสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ใช้ระยะทางทั้งสิ้นในการปั่นนะครับ หนึ่งพันสามสิบหกจุดหกศูนย์ กิโลเมตร